สวัสดีจ้าเพื่อน โอ้ยน่าจะเนาะ เมื่อคืนเนี่ยไข่ ไปเดอะมอลล์กลับมา เฟซก็บ่ได้เล่นน้ำหอมเป็นไข้มาจ้า รู้สึกไม่สบายก็เลยเมื่อคืนนอน น้ำก็บ่ได้อาบ <laughs> นอนเลยเลยนี่จ้ะแต่ว่าใส่ชุดนอนอยู่ ใส่ชุดนอนอยู่นอนเลย น้ำบ่อาบแต่ว่าเปลี่ยนชุดนะจ๊ะเนาะ นอนเพิ่งตื่นขณะนี้เวลา บ่ายสองแล้วนะจ๊ะ นอนตื่นบ่ายสองไหมจ๊ะ เออ ตะเงิดนะ คลิปนี้ก็จะทำเป็นคลิปยาวนะจ๊ะ อันนี้คือ ต้มกาแฟไว้ถ้ากินจ้ะ <laughs> ชงกาแฟไว้กินห้องนอนน้ำหอม มีคนสงสัยน้ำหอม มีคน สงสัยน้ำหอมว่าน้ำหอมนอนอยู่ไสเพิ่นว่า ห้องนอนน้ำหอมห้องนอนข้างเทิงจ้ะปกติน้ำหอมมานอนข้างล่างบัดนี้น้ำหอมก็เลย ขึ้นมานอนข้างเทิงนะจ๊ะเนาะ ขึ้นมานอนข้างบน จ้ะ ห้องนอนน้อยๆห้องนอนเล็กๆเตียงแค่ เตียงคนโสดก็แค่ สามฟุตจ้ะ <laughs> เตียงนอนสามฟุต เตียงน้อยๆนอนคนเดียวพอพอนอนดินได้เนาะจ้ะเนาะ เอ้ยน้ำบ่ได้อาบ อันนี้ทำเป็นคลิปยาวก็จะยาวสักหน่อยนะจ๊ะโอเค บ๊ายบายจ้าทุกคน